การศึกษาลักษณะและโครงสร้างของปอดหมู จุดประสงค์ เพื่อศึกษาการทำงานและลักษณะของปอดหมู มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า 1. ปอดหมู 2. เครื่องมือผ่าตัด 3. ถุงมือยาง วิธีการทดลอง 1. พิจารณาโครงสร้างของปอดหมู ปอดซ้ายจะยาวกว่าปอดขวา เนื่องจากปอดด้านขวามีตับดันอยู่ด้านข้าง 2. ตัดส่วนอื่นๆออก เหลือแต่ท่อลมและปอด ใช้มือบีบท่อลม จะพบกระดูกอ่อน ถ้าปล่อยท่อลมจะกลับสู่สภาพเดิม 3. หาตำแหน่งของหลอดลม ใช้สายยางสอดเข้าไปเพื่อเป่าลม สังเกตการเปลี่ยนแปลง ก่อนปอดจะได้รับออกซิเจน ปอดจะมีลักษณะเป็นสีม่วงคล้ำ หลังจากได้รับออกซิเจน ปอดจะมีลักษณะเป็นสีชมพูอ่อน